ญี่ปุ่นตอนนี้ค่าเงินก็อ่อนค่าดังนั้นหลายคนจึงมองว่าค่าเงินอ่อนค่ากันด้วยเอ๊ะแรงงานญี่ปุ่นก็มีศักยภาพสูงเอาแบบนี้แม้แต่ก่อนญี่ปุ่นเนี่ย ค่าครองชีพสูงค่าแรงแพง ก็เลยมีการออกไปลงทุนที่ต่างประเทศแต่ตอนนี้สวนทางครับเพราะว่าบริษัทบางบริษัทบอกว่าจะใช้ญี่ปุ่นเป็นฐานการผลิตแล้ว มาดูกันบ้างครับตัวอย่างแรกเลยก็คือเรื่องกรณีที่ค่าเงินเยนนั้นอ่อนค่ากันมาโดยต่อเนื่องเลยญี่ปุ่นก็เลยถูกโฟกัสนะครับได้รับความสนใจในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการผลิตของโลกอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับสินค้าเครื่องสำอางครับในขณะที่ราคาส่งออกก็ถูกลงด้วยเพราะแน่นอนพอค่าเงินถูกใช่ไหมฮะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของข้าวญี่ปุ่นในต่างประเทศด้วยทางด้านบริษัทคอสเมกครับเป็นผู้ผลิตสินค้าเครื่องสำอางที่สัญชาติเกาหลีใต้ มีแผนในการสร้างโรงงานแห่งแรกภายในญี่ปุ่นนะครับในปีหน้าเพื่อที่จะป้อนสินค้าลูกค้าในญี่ปุ่นเลยแล้วก็ส่งออกไปยังเกาหลีนะครับจีนแล้วก็ประเทศตะวันตกสาเหตุเพราะว่าค่าเงินเยนมันอ่อนค่าลงทำให้การส่งออกถ้ามีฐานการผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นนอกจากนี้ญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่ามองไปแล้วในบรรดาประเทศนะครับในกลุ่ม โอ อี ซี ดี ที่มีทั้งหมด สามสิบแปด ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีค่าแรงถูกที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า ฟังแล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับทีนี้มีความหมายว่าเทียบกันเป็นเงินดอลลาร์แล้วซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะครับบริษัททั่วโลกที่กำลังมองหาสถานที่ผลิตสินค้าที่มีต้นทุนต่ำขณะเดียวกันครับราคาสินค้าก็ยังต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศหลักๆเมื่อซื้อด้วยสกุลเงินอื่นทำให้บริษัทต่างๆก็เลยมีความสนใจญี่ปุ่นในฐานะที่จะเป็นแหล่งผลิตสินค้าราคาถูกซึ่งตรงนี้สวนทางกันกับยุค เก้าสิบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่าเงินเยนแข็งค่านะครับจนกระทั่งทำให้การผลิตต้องย้ายไปที่ต่างประเทศหนึ่งในประเทศที่ได้รับอานิสงส์ก็คือประเทศไทยเหล่านี้แหละครับทางด้านของบริษัท เจ วี ซี Kenwood เป็นผู้ผลิตระบบไร้สายระดับนะครับมืออาชีพเลยย้ายฐานการผลิตจากสหรัฐนะครับและย้ายกลับไปที่ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยโดยสินค้าที่ขายในอเมริกาเหนือตอนนี้จะถูกส่งออกจากประเทศญี่ปุ่นไปแล้วนอกจากนี้ครับบริษัท Iris โอยาม่าซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคย้ายฐานการผลิตนะครับบางส่วนกลับไปที่ญี่ปุ่นและเริ่มส่งออกข้าวไปยังสหรัฐอเมริกาและไทยในปีนี้โดยใช้ประโยชน์จากการที่อาหารญี่ปุ่นนั้นได้รับความนิยมสูงขึ้นทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับทีนี้ถามว่าญี่ปุ่นส่งข้าวเป็นอย่างไรการส่งออกข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสอง เท่านะครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาราคาที่เคยสูงกว่าข้าวสหรัฐนะครับสองเท่าปัจจุบันพบว่าราคาข้าวที่ผลิตในญี่ปุ่นถูกกว่าข้าวในสหรัฐเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยทีนี้การท่องเที่ยวก็ฟื้นตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นการส่งออกเมื่อคำนวณผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศซึ่งความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นในภาคบริการก็เลยทำให้ราคาและก็ค่าแรงเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญเตือนบอกว่าบริษัทญี่ปุ่นเองจำเป็นต้องมีการลงทุนเพิ่มแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มที่มากกว่าต้นแค่เพียงแค่อิงกับต้นทุนที่ต่ำลงเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันให้ได้ในระยะยาวอีกด้วยล่ะครับเพื่อนครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ